โอเค ดีฮะ เรามาต่อกันด้วยการตีบอสเขียวนะครับ โอเค บอสเขียวระดับฝันร้าย นี่คือทีมที่ผมใช้ตีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวไฮไลท์เราก่อนแล้วกันนะจูเลียส
お、君の魔法は何だい？
อันนี้คือ stat จูเลียสผมนะ อาจจะสวย <laughs> แต่ไม่สวยหรอกฮะ พอทำได้ อุปกรณ์ แล้วก็ โลตัส เหมือนบอสตัวแดงเมื่อกี้เลยฮะ แล้วก็ฟินลันก็อุปกรณ์เนบ้าเมื่อกี้ฮะ แล้วก็อีกตัวฮะ นี่ฮะ โซมารอน ผมใส่ของแค่นี้เลย คือ อาจจะมีคนถามว่า ทำไมผมมีอุปกรณ์ดีๆ ทำไมผมไม่ใส่ คือผมอยากให้รู้ว่า
姉さんのためなら。
เราไม่ต้องดันของให้เยอะหรือทำอะไรให้เยอะก็ได้ฮะ มันก็สามารถผ่านได้ คือแบบ อยากให้ทุกคนแบบ เล่นผ่านกันแบบง่ายๆแบบ ทำแบบ <laughs> ให้แบบ ตัวแบบกระจอกที่สุดละของผมอะ ดูฮะ เราไม่ใช้มาร์คก็แค่2ทีฮะ แล้วมันก็จะตีโซมารอนตายเลย อันนี้เอามาให้มันตายครับ คือถ้าเอาตัวอื่นมาเดี๋ยวมันจะแบบ โดนเทิร์นไม่ทันครับ เนี่ยฮะ อันนี้ลด speed ให้ติดแล้วลด buff บอสให้ติดครับ สวยแค่นี้ฮะ ผ่านแล้วฮะ ก็ skill ไปเลย กดวนเทิร์นไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรเลย บอสไม่ได้ตีแม้แต่ครั้งเดียวครับ นี่ฮะ มีคนถามว่าทำไมบอสไม่ได้ตีนะฮะ มีคนสงสัย ไม่มีคนถามแล้ว ก็คือฟินลันนะฮะ เวลามันตีปกติ มันจะ buff ให้ตัว buff ให้2ตัวที่มีแบบเกรดต่ำสุด ก็คือเนี่ยฮะ ตีปกติมันนะฮะ buff ความเร็วให้2ตัวที่มีเกรดต่ำสุด ก็คือถ้าโซมารอนอยู่ฮะ มันจะไป buff ให้โซมารอน มันจะไม่ buff ให้โลตัสกับจูเลียสมาตัดเกรดบอส ดังนั้นเราเอาตัวมาให้มันบอสตีตายไปเลย ให้มัน buff แค่2ตัวเนี่ยครับ โลตัสกับจูเลียส เราก็จะผ่านแบบไม่ง่าย easy อุ้ยรอบนี้โลตัสตัด <laughs> ถ้ามันตัดไม่ติดอีก ดีนะเนี่ย โอเค ทันเปล่าวะ น่าจะทัน น่าจะจูเลียสแซง โอเค จริงๆสามารถใช้ประสานของโลตัสตัดเกตบอสได้เหมือนกันนะ โลตัสตัดติดแล้ว แต่บอสตัวแดงก็ <laughs> ตัดเกตไม่ติด บอสตัวนี้ยังมาอีกเหรอ โอเค อันนี้ damage ก็ได้ เราจะ buff damage เฉพาะตอนที่จูเลียสมี ulti นะฮะ ไม่งั้นเกรดมันจะรีไม่ทัน แบบเราจะตัดเกรดบอสไม่ทัน บอสจะได้ออก turn นะฮะ เราก็ตีไปแบบนี้ ตีไปจนผ่าน โอเค ถ้าเราคิดว่าเราตัดเกรดไม่ทันก็ใช้ประสานโลตัส มันจะช่วยตัดเกรดได้อีก โอเค ได้เลย เพราะมันน่าจะจบละ <laughs> พอถอดของออกไม่ผ่านเนี่ย ดู damage ขาด โอเคผ่านอยู่
姉さんに近づくんじゃない！
แค่นี้เลยฮะ ง่ายๆ แล้วมีคนจะถามว่าทำไมผมไม่ใช้มาร์ท คือแบบ <sighs> ผมเปิดไม่ได้มันสักทีอะครับ มันมาให้เลือกก็ผมก็ไม่เลือกเอาฮะ ไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ